สุขสันต์วันปีใหม่จ้าพี่น้องป้องไป มาเด้อมาเด้อมากินของแซ่บนำกัน นี่กับแกล้มข่อยได้แล้ว <laughs> สมหมูเอาพี่น้อง อันนี้ไส้มอนไส้มอนเอ่อ ลนควนเปิดใจช่วยชลีอันนี้พากันเฮ็ดนี่พี่น้อง
Hmm.
ชูชีทำเอง <laughs> แซ่บเอง <laughs> ไม่ต้องเกรงใจใครเห็นบ่ บ่แซ่บบ่ได้มันว่าว่าเฮ็ดเอง มีน้ำจิ้มออกดังพร้อมพี่น้องนี่น้ำจิ้มออกดัง อันนี้มีไส้หม่อนจำจุพร้อม อันนี้เฮ็ดปอเปียปอเปียปอเปียอีแนมหน่อยข่อยเอ่อปอเปียเนี่ยข่อยบ่มักของใหญ่ปานใดพี่น้องข่อยมักน้อยๆอันละคำเอ่อจับด้วยเข้าปากกล่อมๆเลย นี่ไง นี่ล่ะไอ้กุ้งคุณสาที่เราเผาวังหัน เผาอ่าเหล้าใส่เหล้าพี่น้องมึงตับเป็ดใหญ่เฮ็ดโคโลอยู่เพราะอยากตอนใหญ่กับปาดเองแต่เก่าเขาปาดใส่เด้นั่งเลยลูก อืม
Ça où?
อันนี้ ซาซัวละอากุเตมามังเอาไม่ละนี่หนัง อันนี้บักหอยนางรมบักหอยนางรมยกสดยกสดพี่น้องกับบักนาวกับน้ำจิ้มนี่ลูกสาวหลายแม่กุ๊กกูนะลูกสาวหลายแม่กุ๊กกูลูกสาวหลาเมลานี่อันนี้ลูกสาวกบกำลัง มา
Moi, je suis à côté de ma fille, elle est mon maman comme là-bas.
วิอากุเต้เว้ย
C'est quoi ce
ลูกสาวกบ
Euh, des chaussons, et si les chaussons, moi, sans doute.
อีลูกสุสุซงโฮชลูกอันนี้ ลูกสาวกบ
Ouais, c'est moi qui les ai avec les roses.
อ่า
Des chaussons, des chaussons, j'ai des chaussons, tu me tiens. Ah, mais il est rose, tiens. Ça te va, ça?
วิเยลโฮชเวมาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกัน แต่ว่าขาดบ่ได้เลยนี่ ขาดบ่ได้น้ำดีนี่เนาะเมลานี่เมลานี่กินหยังเมลานี่กินซูชิให้แม่เบิ่งดูเมลานี่ว่าเมลานี่ซีมาหนึ่งซิมลูกกินแล้วเมลานี่ซีมาหนึ่งนี่เมลานี่ซีมาหนึ่งเมลานี่ว่าอีแม่แซ่บ
Ah, ça y est, Mélanie, elle est célèbre.
เอาใส่โต๊ะได้พะนะนี่เมลานี่กินซูชิซาชิมิซูชิอืม
Non, ça fait beaucoup.
อืมหลาย
Il y a le chapeau encore, hein.
อย่าชะปงไว้
Et le gâteau.
<laughs> นางนางพี่น้องนางลูกเต้าเราเด้าได้นั่งเลยผัวก็นั่งพี่ หาน นั่ง
Pas beaucoup de pain en plus.
โอเคโอเค พี่น้อง มาเด้อมาเด้อมากินนำกัน